ผมเห็นข่าวนี้สยองนะเกี่ยวกับเรื่องของภาวะทางการเงินที่อเมริกานะจู่ๆเนี่ยธนาคารใหญ่แห่งหนึ่งของอเมริกาเนี่ยล้มเฉยเลยนะฮะและล้มแบบสะเทือนโลกด้วยในเวลาเพียงแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง คือตามที่มีสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานนะครับว่า Silicon Valley Bank หรือว่า เอส วี บี ธนาคารในเครือของ เอส วี บี Financial Group นะฮะจากรัฐแคลิฟอร์เนียของอเมริกาเนี่ยสร้างความประหลาดใจกับนักลงทุนด้วยการประกาศในวันพุธที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาว่า ธนาคารมีความจำเป็นที่จะต้องระดมทุนเพิ่ม สองจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์ครับเพื่อนำมาใช้ในการพยุงงบดุลในช่วงเวลาเพียงแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็เกิดความตื่นตระหนกขึ้นในชุมชนธุรกิจเงินร่วมลงทุนนะฮะ ที่ เอส วี บี เนี่ยเป็นผู้ให้บริการจนนำไปสู่จุดจบของธนาคารที่ดำเนินกิจการมานานถึง สี่สิบ ปีแห่งนี้นะฮะ ดูสิครับขนาดเขาดำเนินการมานานมากยังปิดตัวได้ โดยที่หน่วยงานกำกับดูแลกฎระเบียบของอเมริกาปิด เอส วี บี ในวันศุกร์ที่ สิบ มีนาคม แล้วก็ยึดเงินฝากทั้งหมดด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ธนาคารล้มครั้งใหญ่ที่สุดในอเมริกาครับนับตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินเมื่อปี ห้าหนึ่ง แล้วก็เป็นเหตุการณ์ธนาคารล้มครั้งใหญ่ที่สุดอันดับสองของหน้าประวัติศาสตร์อเมริกานะฮะ คือเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนับเป็นผลกระทบระลอกล่าสุดนะครับจากการดำเนินการสกัดเงินเฟ้อ ด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบเข้มงวดที่สุดในรอบ สี่ ทศวรรษของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด และอาจจะสร้างแรงกระเพื่อมแบบเป็นวงกว้างครับ ขณะนี้เนี่ยเกิดความวิตกกังวลว่าบรรดาสตาร์ทอัพทั้งหลายเนี่ยอาจไม่สามารถจ่ายเงินเดือนพนักงานได้ในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า ส่วนนักลงทุนนะครับอาจเผชิญความยากลำบากในการระดมทุน แล้วก็ภาคส่วนที่ประสบปัญหาอยู่แล้วอาจจะถูกซ้ำเติมมากยิ่งขึ้น สาเหตุเนี่ยคาดว่าที่ว่า เอส วี บี ล่มสลายนั้นเกิดจากภาวะคลาดเคลื่อนครับที่จุดชนวนจากการที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยที่ลูกค้าที่เป็นสตาร์ทอัพของ เอส วี บี เนี่ยต้องทำการถอนเงินฝากเพื่อรักษาสภาพคล่องให้กับบริษัท ท่ามกลางภาวะแวดล้อมที่ไม่เป็นใจนะครับ ต่อเสนอขายหุ้นต่อประชาชนเป็นครั้งแรกก็คือ ไอ พี โอ นะฮะ แล้วก็การระดมทุนจากภาคเอกชนเป็นผลให้ เอส วี บี ขาดเงินทุนจนต้องขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ธนาคารเนี่ยถือครองเอาไว้ในราคาขาดทุนน่ะ หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ฮะ ต่อจากนี้ครับเพื่อนๆครับต้องดูว่าเอเชียกระทบไหม ไทยกระทบอย่างไร นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะ พอเพียงครับ นี่เป็นประเด็นสำคัญมากครับเราต้องใช้ชีวิตอย่างพอเพียงตระหนักมากยิ่งขึ้น ออมได้ออมนะเก็บได้เก็บเลยนะฮะ